ใส่หอมลงไป โอ้ย ข้าวก็พอใส่แล้วทีนี้ ผักก็พอลวก น้ำเดือดแล้ว เอาอะไรดีเนาะทีนี้ ส่วนจะได้กินได้ยาก ป่นเห็ด ป่นเห็ด มันจะล้นถ้วยบ่ล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ อย่างยากค่ะทุกคน เพิ่งกลับมาจากข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มาฮอดกับมันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกิน เห็ด น้องสาวไปหามา ยายเพ็ญน่ะเอาใส่ตู้ไว้เนาะค่ะเนาะ อัดแข็งไว้นะคะ ก็เลยเอามาป่น คิดอยากป่นเนาะค่ะเนาะ ป่นกินกับลวกผักบุ้งนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเบิ่ง เต็มถ้วย <laughs> มาฮอดก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอาไว้นี่ก่อน สิเอาผัก เอาผักใส่หม้อก่อนค่ะทุกคนค่ะ ลวกเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งค่ะ กินกับป่นเห็ดนี่แหละค่ะ ข้าวก็พอใส่แล้วได้นี่ เป็นเรื่องยากเลยค่ะ เป็นสิใส่ข้าวพร้อมเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอย่างที่เวลาเดียวกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ไปพาสามีไปธุระเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวก่อนค่ะทุกคนค่ะ อ่อนวือๆแล้วสิ ร้อนวือๆเลย ฮ้อนวือๆภาษาไทย ก็สิว่าฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ร้อนมากๆ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ทุกคน ใส่ข้าว ก่อน กินกับนี่แหละค่ะ ออกจากทำธุระแล้วก็ แวะเขาคาเฟ่ เราอยากกินกาแฟ คาเฟ่เปิดไหม ก็เลยแวะเนาะค่ะเนาะ ได้ขนมคนละชิ้น จะเป็นได้ไอ้ขนมอ่ะครัวซองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า มันก็บ่ถนัดนะทุกคน ขนมจังซั่นเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิอยู่ท้อง <laughs> เฮาบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะหมดมื้อบ่ได้กินข้าวกินแต่จังซั่นมันก็บ่แม่นล่ะ อย่าเป็นมาฮอดอย่าเป็นก็เลย ป่นเห็ดเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ฮ้อนวือ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อบรรยากาศบ้านยายเพ็ญตอนนี้ กำลังเริ่มมีแดดค่ะทุกคนค่ะมาฮอดบ้านฮอดซองมีแดดเนี่ย แดดมา เต็มติบเขาเลยบัดนี้ เสร็จแล้ว พักยายเพ็ญ ผักบุ้งยอดงามงาม ถ้าเฮาลวกจังซี่เฮาก็กินแบบ กินแบบบ่ต้องคิดอีหยังเนาะเนาะผักบุ้งเนาะ ถ้าเฮาลวกสุกแล้ว มันก็กินแซ่บกว่ากันมั่นใจกว่ากันเนาะ ป่นเห็ดรวมนี่แหละค่ะน้องสาวไปหามาทั้งเห็ดทุกอย่างเห็ดข้าวแป้งเห็ดนาแลเห็ด รู้สึกว่าสิมีเห็ดถ่านพร้อมค่ะทุกคนค่ะ อย่าเป็นป่นเลยใส่กันเลย เฮ็ดแล้วก็กินเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผักก็ไม่น้อยๆผักบุ้ง <laughs> มีหน่อไม้ต้มพร้อมกับทุกคนค่ะ ไข่ต้มพร้อมแล้วค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อ นัวนัวนัว โอ้ยอย่าเป็นหิวเข่ามื้อนี้ทุกคน หิวเข่าเลยค่ะ บ่ได้เอาส่วนมาเลย คุยป่นเลยเนาะค่ะเนาะ ป่นเห็ด นี่เป็นตำบ่แหลกปานใดดอกค่ะ แซ่บ ตอนนี้แดดออกจ้าเลย มื้อเช้ารินแฮงเด้ จนได้เพ็ญได้กางฮ่ม ผักบุ้งลวกแล้ว แซ่บ กินแบบถนัดถนีเนาะค่ะเนาะ ไปหยังวะติ ไปตัดไหม ที่ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไปกินเนื้อ ไปตรวจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ชุดนี้ไปตัดไหมค่ะทุกคนค่ะ แล้ว ออกจากหั้นก็ไปเบิ่งรถ ไปเบิ่งรถ โชว์รูมนั่น โชว์รูมนี่ ที่ว่าสิเปลี่ยนรถเนาะค่ะเนาะ ปานนี้ยังบ่ทันได้ยี่ห้อลงโตอยู่ค่ะทุกคน <laughs> ออกจากหั้นแล้วก็แวะกินกาแฟอยู่คาเฟ่เปิดใหม่นี่แหละค่ะ คุยยากแต่บัดนี้ ช้อนก็บ่ได้เอามา ตักขึ้นเลยเนาะค่ะเนาะ ทุกคนได้ยินเสียง ดังๆบ่ แดดมันออกนี่ แดดจ้าๆกลับไปตัดหญ้าอีกแล้ว ห้ามก็บ่ฟัง ยิ่งผลที่เอาชิ้นเนื้อไปตรวจยิ่งออกมาบ่ดีค่ะทุกคนค่ะ บ่ดี หมอเขา บ่ค่อยให้ยายโดนแดด ลูกแนวหมู่นี้เนาะ ถ้าโดนแดดมันก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆจังซี่นะคะ ก่อนสิไปตัด กะเถียงกันก็ยายเพ็ญก่อนน่ะ สิบ่ให้ให้จังได๋ทุกคน อันนี้เพ็ญเว้าเมื่อกี้นี่ล่ะ ผลออกมามันบ่ดี ยายเพ็ญก็ยังจะหนักใจในเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะเครียดเด้ เครียดอยู่ หมอที่ เอาชิ้นเนื้อตรวจเนาะ บอกผลมาแต่ว่า ต้องไปรอคุณหมออีกท่านหนึ่งคนแรกนะคะที่ส่งตัวไปหาหมอคนนี้เนาะ ว่าสิว่าจังไดต้องผ่าอีกบ่จังซี่นะคะเพราะว่าหมอคนที่ผ่าเนี่ยคนเนี่ยที่ไปมื้อนี้เนาะที่ไปตัดไหมออก ก็ว่า เนื้อเนี่ยเรากวนเอาออก บริเวณกว้างเลยจังซี่นะคะ เบิ่งว่าจะได้ตัดอีกบ่ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย อย่าไป เครียดอยู่ได้นี่เนี่ยแดดออกไหมจะจ้าไหนไหมตัดหญ้าเนี่ยทุกคนเห็นยินอยู่นี่เนาะโอ้ย น้ำก็บ่ได้ ก็ได้เถียงกันนะเมื่อกี้นี่ทุกคนค่ะ เครียดอยู่ได้ยายเพ็ญเนี่ย หามบ่ฟังเนี่ย กระรุ่นเนาะ ช่วงหมอ เอิ้นเข้าไปรุ่นว่าสั่นเด้ ว่าให้ได้ฟังข่าวดีเด้อ มันบ่แม่นติล่ะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ อย่าเป็นเพิ่งได้กินป่นเห็ดปีนี้ แมงวันหลายแฮง เสียงก็แล้วแล้วก็ไปตัดหญ้านี่ล่ะ เสียงตัด อย่าเป็นกะว่าให้ค่ำคนนี้ก่อน เพิ่นก็ว่าเวลานี้แหละเวลาเฮ็ดว่าซั่น สรุปแล้ว สิ่งที่ยายเพ็ญน่ะ ย้านแล้วก็ระแวงเนาะ กับเป็นอีหลีค่ะทุกคน ผักบุ้ง น้ำอยู่นี่ ข้างในนี่เนาะค่ะเนาะ เป็นอีหลีแล้วก็ลุ้นแล้วค่ะนี่ ว่าคุณหมอ คุณหมอคนแรก สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สิได้ผ่าอีกบ่นะคะ ตอนนี้ วันที่ 4 ทุกคนค่ะ ไป สิไปพ้อคุณหมอคนนั้นน่ะ อันนี้แก่เนาะค่ะเนาะ แก่ เมื่อกี้อ่อนอยู่ นี่แก่ จะสิว่าอะไรแล้ว เราหาบ่ฟังเนาะ แซ่บคัก กินยาวเลยค่ะทุกคน กินเพื่อเลยยายเพ็ญ ค่ะ จะบอกจะคุยเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็มาทักมาทายด้วยค่ะเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะ ก็เพิ่งจะได้อยู่ได้กินนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ไปกินครัวซอง ครัวซอง ขนมปังไหมค่ะทุกคนค่ะ มันก็สิไปอยู่ท้องอีหยังเนาะ <laughs> มันบ่แม่นแนวของยายเพ็ญ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ นัวๆๆๆ